ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
คนที่ติดตาม
เช้าวันนี้เราขอย้ายไปฝั่งนั้นหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
ได้คุณ
เราอยากจะแนะ
เราอยากชิมมาก
นำว่าช่วงปีใหม่เนี่ยกระเช้าอันไหนที่เจ๋งมากกระเช้านี้
ค่ะ
work จริงๆคุณผู้ชมเคยได้ยินหรือยัง Heritage
อุ้ยขอกินหน่อย
Heritage นะครับคนที่อยากจะมอบอะไรเป็นพิเศษเนี่ยให้กับคน
ค่ะ
ค่ะ
ที่คุณรักและอยากจะเน้นเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราแนะนำเลย
ถูกต้อง อืม
นะครับ
ใช่ค่ะก็ต้องบอกนิดนึงนะว่าข้อมูลเยอะมากขออนุญาตอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะ
ครับ ได้เลยครับ
ค่ะ
คะว่า Heritage เนี่ยเป็นผู้ค้าส่งวัตถุดิบในการผลิตอาหารประเภทถั่วนะคะแล้วก็ผลไม้อบแห้งรวมถึงการแปรรูปสินค้าเกษตรและบรรจุภัณฑ์ในอุตสาหกรรมอาหารชั้นนำของโลก
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของ Heritage เนี่ยได้รับการจดทะเบียนระดับสากลนะคะแล้วก็ผ่านการรับรองมาตรฐานทั้ง GMP
ค่ะ
HACCP BRC และ ISO 22000 นะคะซึ่ง
ค่ะ
ครับ
รับรองมาตรฐานด้านการจัดการความปลอดภัยของอาหาร
ครับ
พร้อมด้วยมาตรฐานอาหารฮาลาลและโคเชอร์นะคะด้วยวัตถุดิบคุณภาพจากธรรมชาติและผู้บริโภคเนี่ยสามารถมั่นใจได้อย่างเต็มเปี่ยมถึงความปลอดภัยและคุณประโยชน์ต่อสุขภาพเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขอย่างแน่นอนค่ะ
อาหารจำพวกถั่วแต่ก็ยังมีป๊อปคอร์นด้วย
ไม่แต่ มีอีกไม่ได้มีแค่นั้นค่ะพี่ย่าเพราะอย่างหนึ่งที่กิฟจะต้องแนะนำอย่างที่พี่วูดดี้บอกของ Heritage เนี่ย
ครับ
ก็คือ Wonder Puff Popcorn อันนี้
Wonder Puff
Wonder Puff Popcorn เนี่ย ความเจ๋งคืออะไรรู้ป่ะนอกจากอร่อย
ครับ
และเคี้ยวมันมากเพราะเมื่อกี้กิฟเคี้ยวแล้ว เขายังมีคุณประโยชน์นะคะ จากถั่วพรีเมียมแมคคาเดเมียที่อุดมด้วยวิตามิน B แคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม และเหล็กนะคะ ส่วนอัลมอนด์เป็นแหล่งโปรตีนนะคะ เส้นใยอาหาร แคลเซียม โพแทสเซียม วิตามิน E และยังมีอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมอันนี้ดีมาก อันนี้คือมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งอันนี้ดีมากแล้วก็
ครับ
ค่ะ
มีเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ สามารถป้องกันการก่อตัวของไขมันในตับได้ด้วยซึ่ง
เลิศที่สุด
ดีมากและอร่อยด้วยและกินแล้วด้วย
ชิมตลอดเลยเนี่ย
ตลอดเลย คุณแม่ชอบ
ชอบหลายรสเลยนะฮะคุณผู้ชมสามารถหาซื้อกระเช้า
อร่อย
Heritage ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำก็ได้หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ heritagethailand.com ที่ขึ้นอยู่ใต้จอในขณะนี้ โทรไปสอบถามได้ด้วยนะครับที่
ค่ะ
02 6 นะฮะ 6 อะไรเอ่ยแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอให้ตัวเลขขึ้นมานิดนึงครับ 02
นี่ไง
621 6126 ถึง
621 ใช่ค่ะ
7 นะครับ 02 621 6126 ถึง 7นะครับ
จริงๆอ่ะเวลาช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยการเลือกของใส่กระเช้าเป็นอะไรที่ปวดหัวที่สุดเพราะหนูต้องเลือกไปใส่สวัสดีผู้ใหญ่
ใช่ ถ้าเราเลือกของที่มีสุขภาพมีคุณภาพแบบนี้
อย่างนั้นดีกว่า
เรานำเสนอ
สุขภาพดีนะเลิศ
Heritage ยังไงเพราะว่าเราคัดสรรมาแล้วแล้วเรารู้ว่านอกจากกินแล้วเนี่ยมันจะอร่อยสุขภาพดี
ใช่
healthy แล้วมัน มันกลมกล่อมด้วย
ใช่ค่ะ
บางคนเนี่ยไปเลือกกระเช้าเองและทางซูเปอร์เขาจัดให้เสร็จสรรพหา
ใช่
อือหือ
รู้ไหมว่าบางทีมีสุราติดมาด้วย
อืม
อือ
อืม
แล้วคนบางคนเจอเหล้าแล้วไม่
หือ
happy นะฮะ
ไม่
ค่ะ
บางคนเนี่ยติดเรื่องของอาหารที่เป็นแป้งเยอะมาก
happy
บางทีซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็ไม่ทราบเขาก็เข้าใจว่านี่มันดีที่สุดแล้ว
อืม
ปรากฏว่าบางอย่าง หมดอายุด้วย
ใช่ต้อง
โอ้อันนี้
อืม
เลือกดีๆนะคะ
ต้องระวัง
ที่มีประโยชน์ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อคนที่เรารักนะคะ
อือหือ
ตื่นมาคุย ตื่นมา